เรื่องราวของซาร่านักจิตวิทยาด้านอาชญากรรมได้ตกหลุมรักโทนี่หนุ่มหล่อคารมดีจนวันหนึ่งเธอได้รับพัสดุที่บรรจุสิ่งของที่น่ากลัวจากชายนิรนามทำให้เธอเริ่มหวาดระแวงคนรอบข้างโดยเฉพาะโทนี่คนรักของเธอเพราะซาร่ารู้สึกได้ว่าโทนี่มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งเธอจะต้องหามันให้เจอจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ Never Talk to Stranger เปิดเรื่องมาซาร่ากำลังพูดคุยกับแม็กฆาตกรต่อเนื่องซึ่งซาร่าได้รับคำสั่งจากศาลให้มาประเมินอาการทางจิตเพราะว่าแม็กอ้างว่าที่เขาลงมือก่อเหตุเพราะว่าเขาป่วยเป็นโรคหลายบุคลิกซึ่งแม็กก็พยายามโน้มน้าวให้ซาร่าเชื่อแต่พอเธอมีท่าทีไม่เชื่อและคิดว่าเขาแกล้งแสดงแม็กก็หงุดหงิดขึ้นมาทันควันหลังจากเสร็จงานซาร่าก็ไปชมแกลเลอรี่จัดแสดงภาพถ่ายกับคลิปหนุ่มข้างห้องแต่งานมันดูกร่อยๆทั้งสองเลยพากันกลับมาคลิปซึ่งแอบชอบซาร่าเขาพยายามตามจีบเธอตั้งแต่รู้มาว่าเธอเลิกกับแฟนเก่าจนตอนนี้ผ่านมา7 เดือนแล้วซาร่ายังให้เขาเป็นได้แค่เพื่อนอยู่คลิปก็เลยเสนอตัวเป็นเพื่อนชายที่พร้อมจะจัดนัดกระชับมิตรได้ทุกเมื่อเวลาเธอเหงาไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้แต่ซาร่าก็ปฏิเสธเพราะเธออยากอยู่คนเดียววันต่อมาซาร่าก็มาทำงานตามปกติทันใดนั้นวาบาสทนายของแม็กก็ได้มาพบกับซาร่าเพื่อจะแจ้งว่าลูกความของเขาเป็นกังวลว่าเธออาจจะมีอคติกับตัวแม็กและมันอาจจะส่งผลต่อการประเมินอาการป่วยของเขาแต่ทนายก็ไม่อาจจะหาเหตุผลมาถกเถียงชนะซาร่าได้เนื่องจากว่าเธออ้างว่ายังสรุปอาการของแม็กไม่ได้เพราะยังอยู่ในขั้นตอนการประเมินหลังจากเลิกงานซาร่าก็ได้แวะไปที่ร้านไวน์และบังเอิญหยิบไวน์ขวดเดียวกันกับโทนี่พอดีโทนี่กล่าวขอโทษและให้เธอหยิบก่อนจากนั้นเขาก็พยายามแนะนำตัวและชวนซาร่าออกเดทแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะเธอไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าแต่ด้วยความที่โทนี่นั้นตื้อไม่เลิกจนทำให้เธอเปลี่ยนใจและให้เบอร์โทรเขาไปทั้งที่ตอนนั้นเธอขึ้นแท็กซี่กำลังจะกลับบ้านแล้วโทนี่ดีใจมากแล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับบ้านพอซาร่ามาถึงอพาร์ตเมนต์ก็เจอกับเฮนรี่ผู้เป็นพ่อเธอตกใจมากทำถุงอาหารตกจนขวดซอสมะเขือเทศแตกกระจายเหตุผลที่ซาร่าตกใจก็เพราะว่าเธอไม่เจอหน้าพ่อมานานมากหลังจากที่แม่ตายซึ่งตอนนั้นเธออายุแค่5 ขวบเองตั้งแต่นั้นมาซาร่าก็ย้ายมาอยู่กับป้าเลยไม่รู้สึกสนิทกับเฮนรี่ผู้เป็นพ่อและไม่แม้แต่จะเรียกเขาว่าพ่อด้วยซ้ำซึ่งเฮนรี่ก็พยายามจะเข้าไปกอดเธอแต่เธอก็ไม่ยอมและพยายามจะรักษาระยะห่างซึ่งเฮนรี่ก็รู้สึกน้อยใจซาร่ามากที่ไม่ยอมเรียกเขาว่าพ่อซาร่าขอให้พ่อกลับไปเพราะไม่สะดวกใจพร้อมกับให้เงินไว้ใช้และบอกว่าคริสต์มาสค่อยมาฉลองด้วยกันพอได้ยินเช่นนั้นเฮนรี่ก็รู้สึกดีใจขึ้นมาหน่อยสักพักคลิปก็ได้มาหาวอสการ์ที่ห้องของซาร่าเพื่อเอาไปดื่มกับสาวคนใหม่พร้อมกับแนะนำให้เธอรู้จักทันใดนั้นโทนี่ก็โทรมาเพื่อนัดเจอกับซาร่าซึ่งเธอก็ดีใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ขณะที่จดที่อยู่ที่นัดหมายคลิปที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกหึงและอยากรู้ว่าชายคนนั้นเป็นใคร แต่ซาร่าก็ไม่ยอมบอก วันต่อมาซาร่าก็มาหาโทนี่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังสวนสนุก โทนี่รินไวน์ให้เธอ และทั้งสองก็พูดคุยทำความรู้จักกัน ซาร่าเล่าเรื่องเบนแฟนเก่าให้ฟังว่า หลังจากหมั้นกันได้วันเดียว เขาก็หายไปติดต่อไม่ได้เลย รวมถึงเล่าเรื่องที่แม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ให้ฟัง ซึ่งซาร่าก็บอกว่าเธอคิดถึงแม่มาก แต่กับพ่อนั้นรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าไปเลย แล้วซาร่าก็ร้องไห้ โทนี่ก็เข้าไปปลอบ แล้วทั้งสองก็จูบกัน แล้วก็เผลอหลับไปจนถึงเช้า พอทั้งคู่รู้สึกตัวก็กอดจูบกันอีกครั้ง แล้วซาร่าก็นอนลงพร้อมกับสั่งการผ่านสายตาให้โทนี่รีบมาบุกอัดเป็ดน้อยของเธอ แล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกัน แมตช์นี้ไส้เดือนพยองเดชขย่ำเป็ดน้อยคาถิ่น และวันนี้ซาร่าก็นัดเจอกับแม็กอีกเช่นเคย ซึ่งเขาก็ยังคงหงุดหงิดบ้างโวยวายทุบโต๊ะบ้าง และบางครั้งก็เหมือนจะพูดดีชื่นชมเธอ ซึ่งซาร่าก็ค่อนข้างใจเย็น อดทนและนิ่งมากเวลาที่คุยกับแม็ก พอซาร่ากลับมาบ้านในตอนเย็น ก็พบว่ามีคนส่งของมาให้ ซึ่งเธอก็คิดว่าต้องเป็นของขวัญจากโทนี่แน่นอน ทันใดนั้นโทนี่ก็ได้ฝากข้อความเสียงบอกว่าเขาจะมารับเธอตอน1 ทุ่ม พอซาร่าเปิดดูกล่องก็พบกับดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว ซึ่งเธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นโทนี่ก็พาซาร่าไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาก่อนที่จะขึ้นห้องไป ก็พาซาร่าเที่ยวสวนสนุกก่อน โทนี่ยิงปืนแม่นมากจนได้รับรางวัล ซึ่งซาร่าก็เลือกรางวัลเป็นตุ๊กตายีราฟ และโทนี่ก็ได้ให้ซาร่าลองยิงปืน เธอก็กล้ากลัวๆแต่พอยิงไปนัดหนึ่ง ภาพอดีตอันแสนเจ็บปวดในวัยเด็กก็ผุดขึ้นมา จนทำให้เธอหน้ามืด โทนี่ก็เลยอุ้มซาร่ามาพักที่ห้อง และในตอนนั้นโทนี่ก็พยายามค้นหาของบางอย่างในกระเป๋าของเธอ ซาร่ามองจากด้านข้าง เห็นโทนี่ทำอะไรก็แกกๆเลยลุกขึ้นไปดูด้วยความสงสัย แต่โทนี่ก็ไหวตัวทัน และทำทีกำลังชงชาให้เธอ ซาร่าก็ถามโทนี่ว่าได้ส่งดอกไม้มาให้เธอหรือไม่ ซึ่งโทนี่ก็ปฏิเสธ พร้อมกับถามกลับว่าเขาควรจะต้องทำแบบนั้นใช่หรือไม่ ซึ่งซาร่าก็ไม่ได้ตอบและขอตัวกลับบ้าน โทนี่งงมากว่าเขาทำอะไรผิด และทั้งสองก็ทะเลาะกันถึงขั้นพูดคำหยาบ โทนี่ไล่ซาร่าให้รีบออกไปจากบ้านของเขา พร้อมกับบอกให้เอายีราฟไปด้วย พอซาร่ารับยีราฟไป โทนี่ก็บีบหน้าซาร่าและผลักเธออย่างแรง สักพักซาร่าเปลี่ยนใจไม่กลับบ้าน เธอลงจากแท็กซี่กลับไปหาโทนี่ที่ตอนนี้กำลังอาบน้ำด้วยความเศร้า พอโทนี่ได้ยินเสียงเคาะประตู เขาก็รีบใส่กางเกง แล้วก็เดินไปเปิดประตู แล้วเขาก็โดนซาร่าตบหน้าสวนมาอย่างแรง โทนี่ท้าซาร่าบอกเอาอีกเอาให้เต็มที่ ซึ่งดูเหมือนว่าคำพูดนั้นทำให้เป็ดน้อยของเธอเกลี้ยกล่อมมาก แล้วซาร่าก็ยั่วยวนโทนี่พร้อมกับผลักโทนี่ให้ติดกับลูกกรงและกัดก้นของเขา แล้วทั้งสองก็จูบกันผ่านลูกกรงจากนั้นก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันอย่างเร่าร้อน แมตช์นี้เป็ดน้อยอหังการ บุกขย้ำไส้เดือนพยองเดชคาถิ่น ฉากนี้หาดูได้ในหนังเต็มนะครับ จอห์นเมื่อยมือมาก วันต่อมาซาร่าก็ออกจากอพาร์ตเมนต์ของโทนี่ในตอนเช้า แล้วตรงไปที่ออฟฟิศเลย ซึ่งโทนี่ก็มองตามเธอผ่านทางระเบียง ซาร่าได้รับจดหมายจากบุคคลนิรนาม ในนั้นเขียนบอกแค่ว่าคอลัมน์ดีหน้า 6 ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าผู้ส่งต้องการสื่ออะไร ในตอนเย็นขณะที่ซาร่ากำลังให้อาหารแมวของเธอก็ได้เปิดฟังข่าวไปด้วยและพอได้ยินข่าวว่าแม็กฆาตกรต่อเนื่องปฏิเสธข้อกล่าวหาและอ้างว่าเขาทำไปเพราะอาการป่วยทางจิตซึ่งซาร่าก็รู้สึกเครียดทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องแม็กก็เลยเปลี่ยนไปดูละครและปั่นจักรยานอ่านข่าวไปด้วยและนั่นก็ทำให้เธอนึกถึงจดหมายจากบุคคลนิรนามพอเปิดหนังสือพิมพ์หน้าคอลัมน์ดีก็พบว่าเนื้อหาในข่าวนั้นเขียนว่าเธอตายแล้วซึ่งซาร่าก็ช็อกกับข้อความที่เขียนแกล้งเธอมากๆซึ่งในคอลัมน์นั้นสำนักพิมพ์เปิดให้คนทั่วไปสามารถเช่าคอลัมน์ในการเขียนประกาศหรือประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้ซาร่าคิดว่าต้องเป็นฝีมือแม็กแน่นอนเพราะเธอมีปัญหาไม่ลงรอยกับเขาแค่คนเดียวเธอจึงไปคุยกับวาบาสทนายของแม็กซึ่งวาบาสก็หัวเราะและบอกว่าไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอนในตอนเย็นโทนี่มาทำอาหารเย็นที่อพาร์ตเมนต์ซาร่าแต่ทั้งสองก็ทำครัวไฟไหม้ควันขโมงแล้วก็หัวเราะกันสนุกสนานจนดังออกมานอกห้องทำเอาคลิปที่แอบฟังอยู่รู้สึกอิจฉาและไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ทันใดนั้นพ่อก็โทรมาหาซาร่าเพื่อถามเรื่องจัดงานฉลองคริสต์มาสซึ่งซาร่าก็บอกพ่อว่าค่อยคุยกันเพราะตอนนี้เธอมีแขกโทนี่เหลือไปเห็นรูปซาร่ากับเบนแฟนเก่าเขาก็รู้สึกไม่พอใจที่ซาร่ายังเก็บมันไว้ซึ่งเธอก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะเก็บไว้ทำไมและสวนกับโทนี่ว่าเธอเองก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโทนี่เลยต่อมาซาร่าก็ไปเจอแม็กพร้อมกับเอารูปบาดแผลของเหยื่อที่ถูกเขากระทำให้เขาดูพร้อมกับถามว่าแม็กรู้สึกยังไงหลังจากดูรูปพวกนี้ซึ่งแม็กก็มีท่าทีที่เย็นชาและก็ตอบแต่เพียงว่าเสียงในหัวใจมันสั่งให้เขาทำและในวันนี้ซาร่าก็ต้องตกใจอีกครั้งเพราะเธอได้รับกล่องบรรจุศพของแมวที่เธอรักซาร่าไปแจ้งความที่โรงพักแต่ตำรวจก็ไม่ช่วยเพราะคิดว่าอาจจะเป็นการแกล้งเพื่อนเท่านั้นไม่ก็คนรู้จักหรือคนในครอบครัวตำรวจก็แนะนำว่าให้จ้างนักสืบเอกชนพร้อมกับแนะนำชื่อนักสืบให้ซึ่งซาร่าก็ต้องร้องไห้กลับบ้านด้วยความหวาดกลัวแถมคืนนี้โทนี่ก็ไม่อยู่เพราะไปทำงานส่งของและในกลางดึกก็ได้มีใครบางคนแอบย่องเข้าไปถอดน็อตเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องของซาร่าวันต่อมาโทนี่ก็มาหาซาร่าแต่เช้าซึ่งเธอก็ไม่อยากจะเจอโทนี่พอลึกๆเธอก็ระแวงว่าเขาคือคนที่ฆ่าแมวของเธอทั้งสองมีปากเสียงกันดังลั่นคลิปก็เลยเข้ามาต่อว่าโทนี่และบอกให้เขากลับไปแต่คลิปกลับโดนโทนี่ผลักออกจากห้องแล้วโทนี่ก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำและเมื่อคืนเขาก็ไปทำงานส่งของจริงๆซึ่งโทนี่ก็เสียใจมากที่ซาร่าไม่เชื่อใจเขาในตอนนี้ซาร่าสับสนมากเธอตัดสินใจไปจ้างนักสืบตามหาชายนิรนามซึ่งนักสืบก็เริ่มต้นสืบจากโทนี่ก่อนแต่ซาร่าก็แอบภาวนาขอให้ไม่ใช่โทนี่จากนั้นเธอก็ขอให้โทนี่สอนเธอยิงปืนเพราะโทนี่เคยเป็นตำรวจมาก่อนซึ่งซาร่าก็ทำได้ดีมากๆจนโทนี่ตกใจเพราะครั้งก่อนเธอยังกลัวปืนจนเป็นลมอยู่เลยหลังจากทั้งสองอยู่ด้วยกันมากขึ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆและสัญญาว่าจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะเชื่อใจกันและกันความรักของพวกเขาก็เริ่มเร่าร้อนขึ้นเรื่อยๆแม้ก็เล่นจัดนัดกระชับมิตรกันทุกวันไม่เว้นจนจอนเมื่อยมือมากในขณะที่ซาร่ากำลังทำงานพ่อก็โทรมาที่ออฟฟิศรัวๆซึ่งเธอก็ปฏิเสธไม่รับสายและสั่งให้เลขาบอกพ่อว่าเธอติดประชุม ในวันนี้โทนี่ก็บอกซาร่าว่าเขาจะไปทำธุระที่บอสตันซึ่งนักสืบก็สะกดรอยตามโทนี่และคอยรายงานข่าวซาร่าตลอดเวลาซึ่งนักสืบก็แจ้งว่าเขาได้เช็คการใช้บัตรเครดิตของโทนี่แล้วพบว่าเขาน่าจะเป็นพวกติดแอลกอฮอล์เพราะเขาจ่ายค่าซื้อไวน์ไปกว่า700 ดอลลาร์ซึ่งซาร่าได้ฟังก็อมยิ้มเพราะโทนี่ซื้อให้เธอดื่มนั่นเองซึ่งเธอดื่มเยอะกว่าโทนี่ซะอีกแต่ที่เซอร์ไพรส์อย่างมากเมื่อนักสืบแจ้งว่าโทนี่นั้นไม่ได้ไปบอสตันแต่ไปอัลบานีแทนซึ่งซาร่าเคยบอกโทนี่ว่าเธอมาจากอัลบานีเหมือนกันแต่ทำไมโทนี่ไม่บอกเรื่องนี้ให้เธอรู้แล้วก็ช็อกไปอีกที่นักสืบเห็นว่าเมียและลูกสาววัย5 ขวบของโทนี่มารอรับที่สนามบินทางด้านของคลิปที่กลับมาเร็วก็บังเอิญเจอกับชายนิรนามที่แอบเข้าห้องของซาร่าเขารีบวิ่งตามไปทันทีพอไปถึงที่ลับตาคนคนร้ายก็เอาไม้ตีคลิปจนสลบไปและในเย็นวันนั้นโทนี่ก็ฝากข้อความหวานๆหาซาร่าและบอกให้เธอไปรอเขาที่อพาร์ตเมนต์เพราะเขากำลังจะกลับซึ่งเธอก็ฟังด้วยความรู้สึกโกรธมากที่โทนี่หลอกเธอว่าแล้วซาร่าก็รีบไปที่อพาร์ตเมนต์ของโทนี่และค้นหาบางอย่างจนไปเจอกับเอกสารต่างๆที่เป็นข้อมูลส่วนตัวซาร่าตกใจมากและที่ช็อกไปกว่านั้นเธอเห็นข่าวการตายของแม่เธอลงในหนังสือพิมพ์ว่าแม่ถูกเธอในวัย5 ขวบทำปืนลั่นใส่ตายคาที่ซึ่งเธอก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าอันไหนคือเรื่องจริงกันแน่ระหว่างพ่อที่บอกว่าแม่ตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือว่าพ่อฝีมือของเธอตามที่ในหนังสือพิมพ์เขียนกันแน่แล้วภาพที่แม่ตกบันไดก็แวบเข้ามาในหัวทันใดนั้นโทนี่ก็กลับมาพอดีซาร่าก็เลยรีบเก็บเอกสารไว้ที่เดิมแล้วก็ไปเปิดประตูให้โทนี่แล้วก็อ้างว่ามีงานด่วนต้องรีบไปซาร่ากลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็พบว่าประตูถูกเปิดทิ้งไว้แล้วก็พบข้อความขู่ฆ่าที่ฝาผนังซึ่งซาร่าก็ร้องกรีดด้วยความกลัวแถมยังต้องมานั่งเช็ดผนังอีกจากนั้นซาร่าก็ไปอาบน้ำแต่ทว่าน็อตยึดเครื่องทำน้ำอุ่นได้หายไปเลยทำให้เครื่องตกลงมาแต่ยังดีที่เธอลุกออกมาจากอ่างเสียก่อนเลยไม่เป็นอะไรมากทันใดนั้นเธอก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าคลิปถูกทำลายซาร่าจึงรีบไปดูอาการคลิปซึ่งในตอนนี้คลิปนอนให้น้ำเกลือยังไม่ได้สติและตำรวจก็ได้มาสอบปากคำซาร่าที่โรงพยาบาลซึ่งเธอก็บอกตำรวจไปว่าเธอสงสัยว่าโทนี่จะเป็นคนร้ายจากนั้นตำรวจก็ไปส่งเธอที่อพาร์ตเมนต์และในขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ต้องตกใจเพราะเห็นโทนี่ยืนอยู่ข้างหลังกระจกซาร่ากลัวโทนี่มากเธอพยายามจะแจ้งตำรวจแต่โทนี่ขอร้องว่าอย่าแจ้งซาร่าก็เลยวางโทรศัพท์และเดินไปล้วงกระเป๋าโทนี่คิดว่าซาร่าจะหยิบปืนเขาก็เลยเอาปืนชี้ไปที่ซาร่าแล้วก็สั่งว่าห้ามหยิบปืนแต่ทว่าสิ่งที่ซาร่าหยิบออกมานั้นเป็นลิปมันซึ่งโทนี่ก็โล่งอกและขอโทษเธอพร้อมกับบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะหันกระบอกปืนไปที่เธอซาร่าก็ถามโทนี่ว่าทำไมต้องปิดบังเรื่องลูกเมียที่อัลบานีด้วยโทนี่ก็เลยสารภาพว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นญาติกับเขาและเป็นพี่สาวของเบนที่เป็นแฟนเก่าของซาร่าซึ่งเขาต้องการมาสืบว่าเบนอยู่ที่ไหน เขาเลยเข้าหาซาร่าแต่ดันตกหลุมรักเธอเข้าจริงๆแล้วโทนี่ก็เปิดวิดีโอที่เขาแอบติดกล้องไว้หน้าประตูห้องของซาร่าซาร่าตกใจมากที่คนร้ายนิรนามนั้นก็คือตัวเธอเองซึ่งโทนี่ก็บอกกับซาร่าว่าคุณต้องการความช่วยเหลือซาร่าก็ช็อกแล้วภาพศพแมวภาพที่คลิปถูกทำร้ายก็ผุดขึ้นมาซึ่งทั้งหมดเป็นฝีมือของเธอเองทันใดนั้นพ่อของซาร่าก็มาหาแล้วภาพที่พ่อผลักแม่ตกบันไดก็ค่อยๆชัดขึ้นและพ่อก็สั่งให้ซาร่าในวัย5 ขวบยิงแม่ซ้ำเพื่อจะปกปิดความผิดของตัวเองซาร่าลงไปทรุดอยู่ที่พื้นโทนี่เลยอุ้มเธอไปนอนพักเธอเริ่มจำได้ว่าพ่อสั่งให้เธอยิงแม่ยังไม่พอเขายังขืนใจเธอทุกคืนและมันก็กลายมาเป็นแผลในจิตใจของเธอซาร่าร้องไห้พร้อมกับคว้าปืนจะยิงพ่อแต่โทนี่ก็เข้ามาห้ามในตอนนี้ซาร่าหญิงสาวที่อ่อนโยนได้หายไปและกลายเป็นคนอีกบุคลิกแล้วกับถูกปีศาจสิงร่างเธอยิงโทนี่ตายคาที่ยังไม่พอแถมยังเดินไปเตะซ้ำด้วยความสะใจเพราะเขารู้เรื่องของเธอมากเกินไปรวมถึงเรื่องที่เบนแฟนเก่าเธอหายตัวไปซึ่งแน่นอนก็เป็นฝีมือของเธอเองจากนั้นซาร่าก็ยิงพ่อรัวๆจนม่องเท่งคาที่เช่นกันแล้วเธอก็เอาวิดีโอเทปมาทำลายและจัดฉากให้ดูเหมือนว่าโทนี่ฆ่าพ่อของเธอและเธอก็ยิงโทนี่เพื่อป้องกันตัวสักพักซาร่าก็กลับมาเป็นปกติร้องห่มร้องไห้ที่โทนี่ตายในเวลาต่อมาซาร่าก็ได้ไปให้การกับตำรวจซึ่งก็สามารถปิดคดีได้อย่างรวดเร็ว6 เดือนต่อมาซาร่ากลับมาทำงานตามปกติแถมเธอยังทำวิจัยเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคหลายบุคลิกอีกด้วยเธอได้อัดเสียงเล่าถึงลักษณะของผู้ป่วยประเภทนี้ว่ามักจะสร้างอีกตัวตนหนึ่งเพื่อแบ่งเบาความเจ็บปวดในวัยเด็กและสมองก็สั่งการให้ลืมแผลในใจที่เกิดขึ้นจากการโดนทำร้ายแต่ทว่าความทรงจำนี้มันไม่ได้หายไปไหนมันจะกลับมาก็ต่อเมื่อมีอะไรไปสะกิดบาดแผลและคลิปก็ได้มารับซาร่าถึงออฟฟิศเพื่อพาไปทานข้าวซึ่งดูเหมือนว่าความพยายามของคลิปนั้นจะสำเร็จแล้วและคลิปก็ได้ให้กำลังใจซาร่าว่าวิจัยของเธอต้องรุ่งแน่นอนคลิปก็ดีใจมากที่ซาร่ากลับมาเป็นคนเดิมแล้วก่อนที่ลิฟต์จะปิดสายตาของซาร่าที่มองคลิปอย่างอ่อนโยนก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอีกคนที่ร้ายกาจมากกว่าแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ